Together they embark on a treacherous journey.
On the deadliest planet, packed with action and never before seen creatures.
แพ็คคู่เอาตัวรอดจากเกณฑ์หน้า ที่สุดแห่งดาวมฤตยู ที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ และหลากพืชพันธุ์ที่พร้อมเขมือบทุกชีวิตที่ขวางหน้า เปิดเกมล่ากลางป่าดงดิบของจริง ถ่ายทำในฮูนูอาเรนส์เขตรักษาพันธุ์ธรรมชาติของนิวซีแลนด์ ที่สภาพแวดล้อมงดงามเกินจินตนาการ ก่อนผนึกกำลังสามสตูดิโอ visual effect แถวหน้าของโลก ทั้ง Weta เอฟ เอ็กซ์ ไอ แอล เอ็ม และ เอส ดี เอฟ เอ็กซ์ เนรมิตโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่โตกว่าหนังทุกภาคที่เคยมี พอล ฟรอเมอร์ ศาสตราจารย์ด้านการสื่อสาร ผู้สร้างภาษาชาวนาวี ในมหากาพย์อวตาร จับมือกับบริตันวัตกินส์ที่ปรึกษาภาษาคลิงกอน จากแฟรนไชส์ Star Trek รวมกันบัญญัติภาษาใหม่ ภาษาแห่งเพชฌฆาต เยาชาคอเด็กซ์ ทั้งอักษร การออกเสียง และหลักไวยากรณ์ เปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณแห่งนักล่า ยิ่งกว่าการผจญภัยครั้งไหนๆ
Yaswan so ijit. Det jet yul ngai chish.
Here, you're not the predator. You're the prey. You might not be alone in this hunt.
PredatorBadlands หก พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์เกมล่า พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos และระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium พิเศษ สมาชิก เอส เอฟ Plus ทุกที่นั่งรับทันที มินิโปสเตอร์จำนวนหนึ่งใบ พิเศษ เฉพาะสมาชิก เอส เอฟ Plus ซื้อตั๋ว Predator Badlands ทุกที่นั่งรับทันที Collectible Ticket หนึ่ง ชิ้น มีให้สะสม สาม แบบ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา สายสะสมห้ามพลาด Predator Badlands Combo Set มาพร้อมป๊อปคอร์น bucket ลาย Predator สุดเท่ อร่อยจุใจ และน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว จำหน่ายแล้ววันนี้ ราคาเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา
After Prey, I wanted to do something new with the franchise, which is taking this classic movie monster and forcing him through a gauntlet.